I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop, drop it for me.
หวัดดีนะทุกคน เราชื่อตังเม อายุ สิบเก้า ปี ความสุขของเราคืออะไรน่ะหรอ ดูคลิปนี้จบแล้วก็จะรู้ว่าความสุขของเราคืออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากันไปที่หอศิลป์นะคะ แล้วก็ไปกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือมินแล้วก็ชมพู่ค่ะ แล้วก็นั่ง shuttle bus ไปนะคะ นั่งรถไปไม่นานค่ะ แต่รอรถนานนิดหนึ่งสิบนาทีนะคะ
หกมากเลยค่ะ
ที่สะดุดตาตอนแรกเลยนะคะ ก็คือรูปปั้นนะคะ พระพุทธเจ้า พระพุทธรูปอย่างนี้ ก็จะมีแดกแจกันดอกไม้ แจกันวางเรียงกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสื่อความหมายอะไรนะคะ แต่ก็ก็สวยดี ตามผนังก็จะมีรูปวาดศิลปะเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งสวยมาก มันก็จะเปลี่ยนไปตามวันสำคัญของแต่ละเดือนนะคะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาขึ้นชั้นสองกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนแรกนะคะ ที่ขึ้นไปก็จะมีแต่รูปภาพซึ่งสวยมาก อันนี้ถ่ายคลิปงองแงง ถ่ายอะไรไม่รู้ ถ่ายไปเรื่อย <laughs> แต่ว่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็นโซนหนึ่ง อันนี้เป็นโซนสองนะคะ จะอยู่เอ่อฝั่งซ้ายนะคะ ถ้าเดินขึ้นไปเอ่อชั้นสองแล้ว ข้างในก็คือมีรูปเยอะมาก แล้วแต่ละรูปก็คือสวยมาก แล้วก็น่ารักมากๆด้วย อันนี้ก็นั่งรถกลับค่ะ ตามระเบียบ เหนื่อยมาก เหนื่อยที่สุด แต่มาที่ช่วงเย็นนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นที่สวนเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเกษตรนะคะ
คือเราเดินมืดๆอาจจะไม่เจอผู้ชายก็ได้
อืม
ตอนนี้มันก็ไม่เจอหรอกคือไม่แต่มือจะไปขวางทางเขาอะ
เพื่อนมีแต่เรื่องผู้ชายอ่ะเรารับไม่ได้
เธอเราคนโสด
โอ้โหหน้ากูเมื่อกี้
เธอเราคนโสดเราทำไมกัน
เขามีเมียมึงทำอะไรอะ เอาไหม่ล่ะ
วิ่งตามผู้ชายของแท้
เราไปกินก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ
ปวดเข่าเลย
คืนให้ลูกกันสองพันเหมือนกันนะก็
หลังจากที่กินเสร็จนะคะ ก็มานั่งฟังเพื่อนคุยโทรศัพท์กับปู่ต่อนะคะ <laughs> ซึ่งเมามันมาก
ตังอยู่ที่เพื่อนเพแหม่มอดอีตายหาแล้ว เฮ้ยไม่ต้องไปทวงให้ย่าทวงคนเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวโดนด่าหน้าแหกหมด ไม่ต้อง
ต่อมานะคะเราก็มาเดินเล่นค่ะ ก็คือเดินรอบ อ่า สวนเกษตรนะคะ ประมาณสองรอบค่ะวันนั้น เดินไปสองรอบ หลังจากที่เดินมาสักพักนะคะ เราก็หยุดถ่ายวิว แล้วก็คุยเล่นกับเพื่อนสักพักหนึ่ง แล้วก็
โอ้ยทางนี้ไอ้ใบเอากูไปประนาม
ค่อยเดินต่อนะคะ
กูจะเอาลงไปฉันเนี่ยไม่เอาทางนี้ทางนี้กูเลือกเลยถูกไหมอ่ะกูไปลงไปทางนี้กูเหลือ
เพื่อนเห็นผู้ชายหล่อไม่ได้เลยค่ะ ชอบวิ่งตาม จะห้ามก็ไม่ได้อีก อื้อหือ
ไม่น่ารักนี่ แล้ว
ใครเป็นคนชวนกูมาเดินนะ
มึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้มึง
เออ
กูได้มาเดินสมใจไหมกูอยากได้สักสองรอบไม่ใช่แค่ขอรอบเดียว ใครใครอยากมากันแน่วะ กูอะขอสองรอบพวกมึงอะเอารอบเดียว
มึง เมย์ชวนมึงมึงลากกูมาอีก
ค่ะ อันนี้ก็ตัดมาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่ง ไม่ได้ถ่ายไว้ค่ะ <laughs> แล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนเที่ยงเลย เรียนเสร็จก็คือลงมากินข้าว ก็ไม่ข้าวหรอก กินก๋วยเตี๋ยว กินทุกวัน
หลังจากกินเสร็จเราจะกลับบ้านกันนะคะทุกคน ซึ่ง เราจะไปเอาแค่เอกสารนะคะไปให้น้องค้าง พาไปทัวร์บ้านกัน ไปกัน
อันนี้คือย่าของเราเองนะคะ ทำอาหารเก่งมาก กลับบ้านทีไรไม่เคยได้กลับมือเปล่าเลย อันนี้คือปู่ของเราเองนะคะ แกชอบเลี้ยงวัวมาก มากถึงมากที่สุด เกี่ยวหญ้าทุกวัน
ฝากความสุขสุขไหมล่ะมึง
บ้านเรามีหมาด้วยนะคะทุกคน ชื่อบอม จริงๆแล้วมันไม่ได้ชื่อบอมหรอก ปู่เราเปลี่ยนให้ แล้วอันนี้ก็คือไปตามหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะให้เซ็นเอกสารให้ แต่ว่าแกไม่อยู่นะคะก็เลย
เพื่อนได้อะไร
ห่อกลับมาแทน
อ่ะแล้วเพื่อนได้อะไรคะดู คือใส่ถุงให้แล้วนะแต่ว่า ยัดมะม่วงใส่มือมาอีก เอา กินให้ขี้แตก ไป
คือกลับแล้วค่ะ ขับสี่สิบนาทีถึง อืม หลังจากที่เรามาถึงนะคะ เราก็ทำกับข้าว แล้วก็ออกมากินที่สวนเกษตรกับเพื่อนๆนะคะ
กูเตรียมมารับ
เราทำเอ่อส้มตำ แล้วก็มีข้าวต้มมัดของย่าเรานะคะ แล้วก็มี มะม่วงที่เอามาจากบ้าน
กูนึกว่ามะม่วงสุก
ว่าม่วงดอง ถามอยู่เนาะ
แก้วมึงเปียกเหรอ
เออ เห็นใส่กล่องเปียกเนาะ
ที่เดิมๆทำให้ฉันคิด
สุดท้ายนี้อยากบอกว่าคิดถึงปู่กับย่ามาก ถึงจะกลับไปหาทุกอาทิตย์แต่ก็คิดถึงอยู่ดี เอ่อตามคลิปเลยค่ะ ความสุขของเราก็คือการอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัว แต่กลับบ้านก็จะมีความสุขมากกว่านะคะ <laughs> เราก็ต้องหาสังคมใหม่ๆให้กับตัวเองบ้าง เอ่อขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ประจำเอ่อรายวิชาศาสตร์แห่งความสุขนะคะทำให้เราได้มีการเอ่อสานสัมพันธ์กับเพื่อนที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
กูถึงกูถึงห้องแล้วเมื่อกี้กูเกือบไปถึงห้องแล้ว กูเกือบไปถึงห้องแล้วเมย์อีกนิดนึง จากความสุขของวันนี้สุขเดียวของไอ้เมย์ ไอ้เหี้ย คือของกินเต็มมือนะมันยังจะแวะมึงบอกเลยให้กูด้วยนั่นน่ะ ลงทำไมเขางงแล้วมึงลงทำไม